ไทเกอร์อยากได้ภาพนิ่งโบนัสบ่ เกอร์ หันมาหน่อย ไทเกอร์หันมาหน่อยไทเกอร์ ไทเกอร์ ไทเกอร์ไม่หันมาเลยอ่ะ ไทเกอร์ ไทเกอร์ครับไม่หันมาเลยแล้วจะถ่ายไงอ่ะ ไหนบอกอยากได้ภาพนิ่งโบนัส ไทเกอร์ครับ ไทเกอร์ครับ ไทเกอร์อย่าอย่าอย่า นานานี่เขาเรียกว่าหมา หมาพรานนะคะเพื่อน หมาพราน พรานพรานล่านักล่า พรานป่าแต่กัดไม่เก่งค่ะเพื่อน แค่ล่าเฉยๆ เอาจริงๆเขาก็ปล่อยนะคะเพื่อนค่ะ เขาปล่อยกลางทางเลยอ่ะ เขาจักจี้แล้วก็ปล่อยเลยนะคะแค่สัตว์ดิ้นเขาก็ปล่อย นะไทเกอร์นะ ไปกินข้าวกัน ข้าวแล้ว